การรังแกกลั่นแกล้งกันมันบางทีมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้จริงๆแล้วเราทุกคนก็มีโอกาสแล้วเราก็อาจจะเคยเป็นฆาตกรคนนั้นก็ได้โดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามอะไรอย่างเงี้ยจุดตั้งต้นก็คือเราคงไม่อยากมอมเมาใครอย่างไร้สติไปวันๆจริงๆแล้วเราทำงานแบบนี้ไปโลกก็มีคนเกิดแก่เจ็บตายเท่าเดิมอะแต่ถ้าแบบวินจะมี message บางอย่างที่เฮ้ย ไม่ทำดีกว่าวะแค่นั้นอะแค่บางทีคำบางคำที่ไม่ถูกพูดออกมามันก็ไม่มีใครเจ็บปวดแล้วมันก็อาจจะไม่เกิดอะไรที่เรา คาดเดาไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ย
เหมือนพอได้อ่านบท ได้มาทำ character ครับผม มันมีคำหนึ่งอะที่มัน pop up มาก ๆ กับ ตัวละครที่มี mechanic ส่งไปถึงตัวละครเรย์ครับ ก็คือคำว่าล่าแม่มด ตอน on stage อะผมจะไม่กล้ามองหน้าแฟนคลับ ถ้าสังเกตอะแฟนๆ จะรู้ว่าสมมติผมอยู่บนเวที ผมจะชอบ eye contact แต่จะมีช่วงหนึ่งอะที่ผมจะชอบหลับตาร้องเพลง เพราะผมไม่อยากเห็นหน้าใครเลย เราไม่รู้ว่า intention เขาในการมองเรามันเป็นในทิศทางไหน
เราพูดใส่เขาไปอะแต่นั้นมันเป็นเราอะ เราจะรู้สึกยังไง
เราจะกล้าพูดคำพูดแบบนี้ใส่คนนั้นไหม
ใช่ใช่แค่เรารู้สึกเอะอะว่าแบบเอ้ย อะเราเอะแล้วอะ เท่ากับว่าเรารู้สึกกับมันเราเขาอะ จะรู้สึกกับคำพูดนี้ไหมอะคือมัน simple ง่ายๆมากๆเลยแค่นี้คือแค่แบบลองไตร่ตรองให้มากขึ้น แค่นั้นเลย
เขาเรียกว่าเป็น response ที่ปกติของ ร่างกายเรากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การที่เราต้องเจอเรื่องขนาดเนี้ยจะร้องไห้บ้างก็ไม่แปลกเนี่ยคือเป็นเหมือนปฏิกิริยาตอบสนองปกติ
ปกติ
บางทีเราอ่ะชอบบอกว่าขอให้โลกใจดีกับเราแบบโลกนี้ใจร้ายจัง แต่ลืมคิดไปเลยว่าเราไม่ได้ใจดีกับคนอื่นเลยนะ แม้แต่ว่าในอะไรที่มัน เล็กๆน้อยๆที่คุณพิมพ์หรือแบบคนหัวเราะหรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคุณกำลังใจร้ายกับคนอื่นนะ คือผมไม่รู้เลยว่าอยู่ๆการที่แบบโดนคนสาปเสียมาด้วย คำหยาบคำด่าหรืออะไรแม้แต่แบบคำขู่ที่แบบว่าแบบ จะมาฆ่าเราอะไรเงี้ยคือเราไม่เคยเกิดมาแล้วเราเคยเจอมาก่อนในชีวิตแบบที่หนักขนาดเนี้ย โอเค สิ่งนี้มันเป็นสัจธรรมที่มันอาจจะต้องเจอแหละเราก็ handle เขาไม่ได้เราก็ต้องมา handle ที่จิตใจตัวเอง
ผู้คนเนี่ย ตัดสินกันทุกขณะ ทุกวินาทีนะไม่แม้แต่กระทั่งตัดสินตัวเอง ในขณะที่เรากำลังก่นด่านะส่งถ้อยคำในเชิงลบส่งพลังด้านมืดเนี่ยนะคะเข้าไป attack ผู้คนอะไรต่างๆ เราจะเห็นว่าผู้คนที่รายล้อมเรนในเรื่องนี้ จมอยู่กับความทุกข์ในแบบเดียวกันก็คือการไขว่คว้าหา การสร้างตัวตนที่จะต้องเหนือกว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลา